ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่แก่จัดๆนะคะเอามาประมาณสัก 20-30 ลูกก็พอ คือเราทำไม่มาก ถ้าเราทำมากเราก็เก็บมาก ทำน้อยเราก็เก็บน้อย แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็บีบให้แตก บีบให้แตกหมดทุกลูกเลย เหมือนกับว่าจะคั้น เราจะคั้นเอาแต่น้ำสีแดงๆนะคะ พอบีบแตกหมดทุกลูกเสร็จแล้วเราก็นำมากรอง กรองเอาแต่น้ำนะคะ กรองเอาแต่น้ำแบบนี้นะคะ
ขั้นตอนการทำนะคะ ตอนแรกเลยนะคะ เตรียมถ้วย เตรียมภาชนะมาให้พร้อมนะคะสาคูเราตวงมา1ถ้วยนะคะ1ถ้วยแบบนี้นะคะ เทสาคูลงไป หลังจากเทสาคูลงไป1ถ้วยเสร็จแล้วตามด้วยน้ำเปล่า นะคะ เทน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมเม็ดสาคู หลังจากนั้นใช้ช้อนนะคะ ใช้ช้อนคน อันนี้เราเรียกว่าล้างเม็ดสาคูนะคะ ใช้ช้อนคนให้ทั่วนะคะ ถ้าน้ำมันน้อยเราสามารถเติมน้ำได้นะคะ คือเหมือนกับล้างความทำความสะอาด หลังจากเราคนจนทั่วอย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็เทน้ำออก กรองเอาน้ำออกนะคะ ค่อยๆเท นะคะ พอน้ำออกหมดแล้ว ส่วนสาคูที่เหลือตรงนี้เราก็เอามาเทใส่ในถ้วยของเรา เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะคะนำหม้อตั้งไฟใส่ใบเตย ใส่น้ำเปล่าลงไป1ถ้วย ใส่ใบเตยใส่น้ำเปล่าลงไป1ถ้วยนะคะ ต้มให้น้ำนี้เดือด เวลาน้ำเดือดนะคะ เราจะปล่อยให้เดือดประมาณสัก5นาที เพราะว่าต้องการให้ใบเตยนั้น มีกลิ่นหอมนะคะ ปล่อยให้เดือดก่อนนะคะสัก5นาที พอน้ำใบเตยเดือดผ่านไปแล้วประมาณ5นาที เราก็ช้อนใบเตยออกนะคะ เอาใบเตยออก หลังจากเอาใบเตยออกหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราเตรียมน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่มา1ถ้วยนะคะ เทลงไปเลย เทใส่ลงไปเลย1ถ้วย พอน้ำในหม้อเดือดดีแล้วนะคะสาคูที่เราเตรียมไว้ เราก็เทสาคูลงไปนะคะ ค่อยๆเทลงไปเลย เทลงไปจนหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้พายคนให้สาคูนั้น สุกนะคะ คนไปเรื่อยๆ หลังจากเทสาคูลงไปแล้วต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดคน ถ้าเกิดว่าเม็ดสาคูมันแห้งหรือว่าน้ำมันแห้งเม็ดสาคูยังไม่สุก เราสามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้นะคะ อย่าเติมน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่อีกนะคะ ถ้าเติมแล้วมันจะเปรี้ยว เปรี้ยวแล้วทำให้สาคูเรานั้นไม่อร่อย ถ้ามันแห้งให้เติมน้ำเปล่านะคะ อันนี้เริ่มข้นนะคะ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไป เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วเราก็คนต่อ คนต่อจนกว่าสาคูเรานั้นจะสุกนะคะ วิธีสังเกตนะคะ เวลาคนไปถ้าสาคูเราสุกนะคะ เม็ดส่วนใหญ่จะใสนะคะ จะมีเป็นบางเม็ดที่เป็นจุดขาวๆตรงกลางแบบนี้ พอได้ขนาดนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเติมน้ำตาลทรายนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ใส่ ปริมาณน้ำตาลทรายนั้นใส่ตามชอบว่าคุณชอบหวานมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราค่อยๆใส่ลงไปแล้วเราก็ค่อยๆชิมรสนะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆปรุงรสไปเรื่อยๆนะคะ อย่าใส่ทีเดียวเยอะ ถ้าใส่ทีเดียวเยอะเลย มันอาจจะหวานเกินไปนะคะ พอเราคนจนน้ำตาลละลายปรุงรสตามชอบเสร็จแล้วสาคูเราสุกใสแบบนี้แล้วเราก็พอนะคะ ปิดไฟ ถ้าเกิดเราคนไปเรื่อยๆจะทำให้สาคูนั้นไหม้ได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ปิดไฟ
สิ่งที่เราต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือมะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อนเราขูดเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ เวลาขูดพยายามอย่าให้ถึงกะลา ถ้าถึงกะลาแล้วมันจะมีผิวของกะลาติดมามันจะไม่สวย เวลากินมันจะออกฝาดๆ เพราะนั้นขูดมะพร้าวอ่อนเป็นเส้นๆ แล้วก็นำมาตกแต่งนะคะ เราก็จัดใส่ถ้วยตกแต่ง เอานอกจากตกแต่งวิธีนี้แล้วเรามีตกแต่งอีกวิธีอื่นอีกนะคะ มาดูกันเลย ถ้าเราราดกะทิลงไปในถ้วยมันอาจจะไม่สวยนะคะ เราก็ใช้วิธีเอามะพร้าวที่เราขูดเป็นเส้นมาวางข้างหน้าให้น่าทานแบบนี้นะคะ ส่วนกะทิของเราเราก็ใส่แก้ว เวลาเราทานเราก็ค่อยๆเทกะทิในแก้วนั้นใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆเติมค่อยๆทานไปเรื่อยๆ รสชาติของสาคูเปียกมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเราก็จะอร่อยมากเลย นี่คือวิธีการทำแบบง่ายๆจากสมุนไพรของเรา สีสวยรสชาติหวานอมเปรี้ยว สาคูของเราก็จะหวานอมเปรี้ยว อร่อยหวานมันอมเปรี้ยว ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบสูตรของเราหรือว่าเทคนิคดีๆของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆ พบกับเราในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ